สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV จักรกลมาแนะนำรถแบคโฮค่ะ ขนาด 3 ตันค่ะ ตัวนี้จะเป็น KOBELCO นะคะ รุ่น SK30SR นะคะ เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ นี่จะเป็นแท็กเหล็กนะคะ มีใบมีดนะคะ แล้วก็มีหลังคามาพร้อมแล้วนะคะ เครื่องยนต์ยันม่าค่ะ ปั้มนิ้ว สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมนะคะ เข้ามา test สินค้าได้ที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ สามารถขอ location เพิ่มเติมเลย หรือว่าสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ นี่จะเป็นไซส์ 30 นะคะ ตัวเครื่อง เตรียมเปิดเครื่องให้หน่อย ประมาณนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ